และตอนนี้เออนะครับ เออก็พากตัวแมรี่อยู่เนาะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม แมนยู Channel ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นตัวแมรี่เราจะพา นี่เราได้ตัวแมรี่มาใหม่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนาะก็ราคา สี่พันห้าร้อย บาทก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ย พาเข้าไปดูแมรี่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ซื้อตัวแมรี่นะแต่ก่อนคือเล่นแมรี่ไม่เป็นเนาะ เออเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัวนี้จะโหดจะปังจะเลิศจะสวยขนาดไหน Let's go ไปเลยต่อจากรอบที่แล้วเลยจ้ะ ต่อจากรอบที่แล้วเลยจ้ะ ตอนไว้ใช่ว่าเล่น รอบนี้จะโอ้ยสาวน้อยมีสองคนเลยเหรอ ฉันขอเอาผิด เออพังเครื่องไปก่อนเพราะว่ามันมีตาบอดแล้วก็เอาเปิร์กเดินไปนี่แหละ ประตูในแห่งนารีนารีนารี อะไรอ่ะกระจกอ๋อ โอเค เป็นหมอสองโรงพยาบาลพาฤทัย มาเริ่มเกมเลยจ้ะสวยๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่ขอหา Survivor World ก่อนนะ Survivor Survivor ก่อน ไม่ชอบทางนี้เลยชีวิตมันมีแต่ชุด อุ๊ย อุ๊ยรอแม่เหรอ รอแม่เหรออุ้ยรอแม่เหรอลูกเอาป๊อกเป๊ก ไม่ใช่ป๊อกเป๊กแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยดูมช็อกเลยนะ ช็อกสุดขีดเลยสิจ๊ะเอ็มม่ามาถอนอะไรแถวนี้อย่ามาถอนเก้าอี้แม่เดี๋ยวแม่จะจับตีก้น จะอะไร จะอะไร เดี๋ยวตีอีกเลยนะแม่มี มีดในมือนะจ๊ะอย่ามายุ่งกับแม่แม่ตีเบิ้ลนะแม่จับตีอุ้มนะ เอ็มม่าเข้ามาช่วยไม่ได้แล้วสินะ เขาเจ็บอยู่แต่นางก็มีเกาะพ่อของนาง ไม่เป็นไร แต่เรายังสู้ไหว เอ็มม่าไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยไปให้เพื่อนชุบไปให้เพื่อนหิว อืม สวัสดีจ้ะ หลานหญิงตาบอดอ้าวอยู่นู่นเองเดี๋ยวขอโซนเครื่องก่อน อ๋อ ชุบโอ้ยแม่แม่ตีไม่โดนเลยจ้า แม่ตีแม่ตีไม่โดนเลย ดีนะช็อตเมื่อกี้ตีโดนโอ้ย โอเคมาตีโดนเลย ตีโดนอะไร มามานั่งเก้าอี้ที่เดิมนะจ๊ะสวัสดีจ้ะสมัยจิไม่เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะจ๊ะคุณหมอเอมิลี่ไดเออร์ เข้ามาสิอ้าวเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วนะจ๊ะคุณจะไม่ช่วยฉันอีกคุณจะไม่ช่วยกันอีก คุณจะไม่ช่วยกันอีก หืมหืมหืม อย่าวิ่งตามกันเดี๋ยวก็ตายกันหรอกเอ้า ตีโดนได้เหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ เอองั้นแม่ขอตามเอมม่าก็แล้วกันนะจ๊ะ เอมม่าไปไหนลูกเอมม่าดูโดดลงนะแม่เห็นนะแม่เห็นแม่เห็นนะลูกเออ เอ้าข้ามมาไม่ทันวายวาย ไม่เป็นไรจ้า อุ๊ยดีนะมันมันมันไม่อันเนี้ยแต่ว่าเราก็ จะพยายามเล่นให้มันดีที่สุดนะทุกคน คือมันโดดลงไปข้างล่างแล้วอะ โอ้โหอะไรอีกเนี่ยอะไรมันแจ้งแจ้งเตือนเบื่อ มันโดดไปข้างนอกแล้วอือ ฆ่าต่อ ตามล่าหาสมบัติ สมบัตินี้ก็คือ อย่าเข้าไปจุกในโรงพยาบาลได้ปะ ฮะ ฉันไม่ชอบให้ใคร ขึ้นไปอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวใครมันจะใครมันจะอะไรกัน โอ้ยจะตีได้ไหมอ่ะ เอาเอมม่าเกาะหมดแล้วสินะจ๊ะลูกมาอยู่ไหนไปไหน มันเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่งเนี้ยเครื่องหนึ่งเนี้ย มันเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องหนึ่งเนี้ยเครื่องหนึ่ง มันไปไหน ไอเอ็มมา แกกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เล่นการทรหัสแล้วโอ้โห หญิงตาบอดตายตั้งแต่เริ่มแรกเลย แม่ขอมาดูเครื่องก่อนเพราะแม่จะได้โอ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 ้ วิ่งออกมาอย่างนี้แม่เห็นนะจ๊ะแม่เห็นหมดเลยโบ๊ะแตกโบ๊ะแตกโบ๊ะแตกแล้วนะจ๊ะ เอ็มม่าไปไหนจะไปกับพี่เขาได้ยังไงลูก ฮะจะไปกับพี่เขาทำไม จะไปไหนฮะเอ็มม่าแกมานี่ มานี่เลยมานี่ไม่ต้องไม่ต้องไปหาพี่เขาอะไรเนี่ยไอ้นี่ก็ตีไม่โดนไม่โดนไม่โดนนั่นแหละทับไม้ที่เอระวังตายนะจ๊ะ อย่า นะ อย่าอย่า อ่าไม่ดีนะจ๊ะ อย่านอดอนะจ๊ะอย่านะ เพราะว่า แม่จะ เอาอย่าแม่จับอุ้มตีนะจ๊ะถ้ามาอย่างเงี้ยเอออย่าดุมช็อปนะจ๊ะอย่าช็อปสุดขีดเด้อ มีไทยหรือเปล่าเพื่อนที่มาช่วยอ่ะอืม มาดูก่อนนะเอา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  เอาเอาโดนด้วยโดนด้วย อุ๊ย เมื่อกี้ตีโดนเก้าอี้ดีนะแม่มาช่วย เออตีโดนไปเลยสิจ๊ะ แม่ขอวาร์ปไปก่อนเด้อ แม่ตีใครได้แม่ก็เอาคนนั้นแหละ แม่ไม่ถือสาใครหรอก นั่นขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วขึ้นขึ้นไปอีกแล้วนะจ๊ะ ขึ้นไปอีกแล้วเด้อ เห็นนะเห็นนะเห็นนะอย่ามาอย่ามานะจ๊ะอย่ามา แม่ฆ่าเด้อแม่ฆ่านะ เดี๋ยวแม่ตีนะ แต่แม่ขอแวะไปทางไม้ก่อน จะจะมาทำไมเฮ้อเอออยากโดนตีเบิ้ลเหรออยากโดนตีเบิ้ลเหรอ เออ มานั่งเก้าอี้ถึงจะเอ็มม่าเพราะเพื่อนเธอในแบบเนี้ยไม่ช่วยใครไม่ได้หรอกนะเธอ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวเอ็มม่า เอ็มม่ายังไม่ตายเหรอ ฮะ เอออะไรอะไรอะไร มาฉันจะรอบนี้ฉันจะซ้ำให้มันตายเดี๋ยวฉันจะไม่มีวันปล่อยมันไปอีกละ อุ๊ยนึกว่ามันจะข้ามไม้ แต่ที่นายได้ มันไม่ข้ามนี่ เอ็มม่า ลูกจะไปไหนหนูจะไปไหนลูกหนูจะไปไหนลูกหนูจะไปจะไปไหนลูก โอ้ยฉันง้างตีอะไรของฉันเนี่ย ฉันตีไม่โดนเลย ฉันอ้าว อ้าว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 เกียนเกียนฉันเหรอ เกียนข้าพเจ้าเหรอเขาสุดขีดบอกแล้วอย่ามาฮิวกันต่อหน้าต่อตาไม่งั้น จะช็อกสุดขีดนะจ๊ะ ไปเถอะเอ็มม่าเพราะคนในแมปนี้เขาช่วยอะไรหนูไม่ได้แล้วล่ะจ๊ะลูก ต่อไป ก็เป็นอ้าวอย่ามาฮิวฉัน เอาไม่ใช่อย่ามาฮิวฉัน เอออะไรอะไรอย่ามาฮิวต่อหน้า หน้าบอหน้าโทมากเลยนะ อย่ามาทำอย่างนี้ เธอมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเธอมาทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอมาทำอย่างนี้ได้ยังไง หือ แม่จะตีแม่จะตีฉันจะตีเบิ้ง ข้าจะเบิ้ง เออตีโดนแล้วนะจ๊ะตีโดนแล้วนะจ๊ะกว่าจะตีโดนโอ้ย เอามันลุกแล้วอะมันลุกอีกแล้วอะมันมีแต่คนเอาแบบลุกเองมา เพราะว่า ฉันก็ไล่ไม่ถนัดไง จะมาฮิวกันเหรอ ไม่ให้ฮิว อย่ามาฮิวตอนหน้าฉัน บอกแล้วนะจ๊ะ ทำไมไม่ฮิวกันก่อนล่ะ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องพูด ไปกลับบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ แม่ขอซ่อมเก้าอี้ก่อน เอ้ยจ๊ะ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 โอ้ แม่เคยเป็นช่างซ่อมเก้าอี้มาตั้งแต่สมัยประถม แต่ว่าตอนนั้นสถาน โอ๊ย เออ ไปไหน คิดจะลุกเองเหรอ มาลุกอย่างนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะจ๊ะลูก อืม ไปไปไป มานั่งเก้าอี้เถอะ ตรงเนี้ย เอมม่า ถึงหนูจะถอนไปอ่ะ แม่ก็กลับมาได้นะจ๊ะ เพราะ จี เอ็ม อ่ะ nerf หนู เออ แม่ เสร็จอีกแล้ว ชนะอีกแล้วจ๊ะ ไปแล้วเด้อ แตกตก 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 แตก เฮ้อ โอเค แม่ชนะแล้วนะจ๊ะ โอเค
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะตีกระจกว่าวไปนิดนึงนะ